กินข้าวเสร็จแล้ว ลุยต่อจ้า ไป มาดูสิ ป่านี้จะเจอไหม หาก่อน หาดอกแรกก่อน เขาเจอกันแล้ว ดอกเบลอเลย ยายต้ายังไม่เจอนะคะ หาดอกแรกก่อน มาไล่เห็ดเห็ดไปดีกว่า ไปดีกว่า ไหนอ่ะ ไหนล่ะเห็ด ไหนล่ะเห็ด แม่เรียกมาเอาแต่เห็ดผิดเว้ย
เนี่ย เอามาใส่หน่อย
ไหน
ตัดแล้ว
โอ้
เอาไหม
เอาสิ ตัดแล้วจะไปเหลือ
ไม่ยอมร่วงร่วง
เออใส่มาตะกร้า
ร่วง
ได้ยินเสียงอยู่ทำไมหายไปไหนอะ
นั่นดี ไหนเราอีกดอกหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่เว็บๆนั่นน่ะดอกนึงยาย
กิน
เห็นไหมนั่นน่ะ ตันๆเลย
ไหนอะ
น่ะดอกเล็กๆเล็กตะมุตะมิ
ยังไม่เห็นเลย
ไม่เล็กเท่าไหร่หรอก นั่นน่ะดอกเล็ก
อ๋อเห็นแล้ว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  โอ้ยเพิ่งจะเห็น เขาเห็นจน ยายเพิ่งจะเห็น
โอ้ยดอก
ไหน
เอาเปล่า
ดูก่อน มันแห้งปะ
นี่ดอกนึงไง
เจออีกแล้วจ้า อุ้ย เจออีกแล้วจ้า อุ้ย เจออีกแล้วจ้า อุ้ยเจออีกแล้วจ้าเพื่อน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 เฮ้ยเงียบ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 อย่าให้เพื่อนได้ยิน เงียบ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  เพื่อนอย่ามานะเพื่อนอย่ามานะเพื่อนอยู่ทางโน้นนะปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว ปวดขี้ปวดเยี่ยว เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยดำปิดปีเลยนึกว่าไม่ใช่เห็ด เพื่อนอย่ามานะเพื่อนนะ เยตาจะ ปวดเยี่ยว เพื่อนอย่ามานะเยตาปวดเยี่ยว ไหนเห็นตรงไหนอีก เพื่อนอย่ามานะเพื่อนอย่ามานะเพื่อนอย่ามานะเพื่อน เพื่อนอย่ามานะเพื่อน เพื่อนอย่ามาทางนี้นะเพื่อน เพื่อนอย่ามาทางนี้นะเพื่อนเพื่อนอย่ามาทางนี้นะเพื่อน เพื่อนอย่ามาทางนี้นะ โอ้ยมือหนึ่งเต็มแล้วเพื่อนอย่ามาทางนี้นะ เพื่อนอย่ามาทางนี้นะมือหนึ่งเต็มแล้ว เพื่อนอย่ามาทางนี้นะ เพื่อนอย่ามาทางนี้นะ โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่ไง เพื่อนเพื่อนเพื่อนนู่นเพื่อนอยู่ทางนู้น เอ้ยแก่แล้วยังเนี่ยไม่รู้สิ เอาไปก่อน โอ้ยโอ้ยเต็มไม้เต็มมือ ไว้ตรงนี้ก่อน นี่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  โอ้ยไว้ตรงนี้ก่อน นี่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 โอ้ย เฮ้ยโอ้จม มีไหมมีไหม เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนบางทีเห็ดมัน รานะต้องดูใต้หมวกก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน วางตะกร้าว่าไม่เห็นนี่ แม่ เห็ดนะเนี่ย ใครว่าไม่ใช่เห็ดนี่ เห็ดนะเนี่ย ใครว่าไม่ใช่เห็ด อึ๊บ เนี่ย เฮ้ย ไม่เขาเห็นกันแล้วยายยังไม่เห็นเลย ยายยังไม่เห็นเลย อะไรอ่ะ คนอื่นเขาเห็นแล้ว
อะไรยายจ๊ะ
ยายยังไม่เห็นสักดอกเลย
ใจเย็น
ใจเย็นๆใช่ไหม โอ้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอย่าใจร้อน
จำได้ไหมปีนั้นที่เรามาหาป่าเนี่ยยาย
โอ้ยอย่ามาถามยาย <laughs> ยายจำไม่ได้หรอกยายก้มหาแต่เห็ดไม่ได้จำป่า เห็ดจ้าเห็ดทำไมเขาเก็บเอาเก็บเอา ยายทำไมไม่เห็นวะ ชุย ชุย มองไม่เห็นกับเขาเลย มันเริ่มมืดแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเห็ดเอ้ยมาเจอเห็ดเทาฮะมึงเอ้ย <laughs> เจอแต่เห็ดแก่ๆ เจอแล้วเจอแล้ว เอาแต่ดอกใหญ่ๆอย่างนี้พอ นี่ นี่ โอ้ยจะกลับแล้วเพิ่งเจอเพื่อนๆโอ้โห เจอเจอเจอ นี่ จะกลับแล้วจะกลับแล้วเพิ่งเจอ โอ้ยจะกลับแล้วเพิ่งเจอเพื่อนๆจะกลับ นี่แหละเพิ่งเจอเห็ดขาว เฮ้ย ไหนล่ะ ลงมาลุกนี่ จะกลับแล้ว โอ้ มาเลย ไหนล่ะ รอด้วยเจอเห็ดขาวสี่ดอก เจอเห็ดขาวสี่ดอกนี่ นี่ได้สี่ดอกเพื่อนๆนี่ <laughs> จะกลับบ้านแล้วเดินมาเจอโอ้ยเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน นี่ กลับแล้ว หมดเวลาแล้ว กลับบ้าน เอาไม่ใช่จะถ่ายรูปไหนล่ะลูก นั่งรอผัว นั่งรอสามีมารับไปเก็บเห็ดมา ดู นั่งรอสามี
คนคันกับคันมีคนก็นั่ง
ไม่มีโอ้นี่ ผัวส่งข้อความมาแล้ว
ใคร
ผัว